ไปเดินเรือ แล้วก็โดนระเบิดสมัยสงครามโลก
ครับ
เรือแตก
แล้ว
คุณย่าก็เลยพาคุณพ่อเนี่ยไปกราบหลวงตาพริ้ง
พ่อ
วัดบางปะกอก
อ่า
นะครับ
แล้วก็
ไปกราบเสร็จแล้ว
ถามว่า ปู่เป็นไงบ้างอะไรบ้าง
คุณปู่เป็นยังไงบ้าง
แล้วเสร็จหลวงตาพริ้งท่านก็นั่งเข้าทางใน
อ่า
เสร็จแล้วพอนั่งข้างในเสร็จท่านก็บอกว่า ปู่ว่าไม่เป็นไรหรอกแต่ไม่มีคนตายสองคน
อ่า อ่า
นะก็จริงๆก็ตายสองคนน้อง
อ๋อ
น้องชาย
หลวงตาพริ้งเนี่ยนั่งทางใน
อ่า
แล้วก็บอกว่าคุณปู่เนี่ยรอด
อ่า
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตสองท่าน
อ่า
นะครับแล้วก็บอกด้วยว่า
กลับมาถึงเมืองไทยเมื่อไหร่
คุณปู่จะกลับได้กลับเมืองไทยถึงเมื่อไหร่แล้วกลับมาตรงตามเวลาไหม
อ่า ตรง
ตรงเลยเหรอ
ตรงเลย
คุณพ่อจำได้ไหมว่า วันเวลาเท่าไหร่
ไม่ได้แล้วเรามัน
จำไม่ได้เพราะตอนนั้นคุณพ่อเนี่ย3 ขวบเองแต่คุณย่าเนี่ยเล่าให้ฟังว่า
ไม่ใช่เล่าไปเองเลย
ไปเองเลย
นะเพราะว่าแก
อ่า
ให้พี่ยอดเป็นคนเจ้าเรือจ้างไปจากบางโค
อ้าวแล้วตอนนั้นคุณพ่อจำความได้เหรอ3 ขวบ
จำได้หมดเลยไปอยู่จันทบุรียังจำได้เลย
ตอนนั้น3 ขวบเองเหรอแต่จำได้ว่ามีไปอยู่จันทบุรี
อ่า มันอยู่ท่าแฉลบอะ
อ๋อ
เมื่อก่อนนี้หนีสงครามไปไง
ครับ
แล้วปู่เป็นกัปตันเรือ
ครับ
ใช่ไหมเป็นนั่น
อ๋อ
ไป เมื่อก่อนนี้ทางรถสายเพชรเกษมนี่ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
อุ้ยยัง ไม่เป็นถนนเลยยังไม่เป็นป่า
ไม่มีเลย เป็นป่าแล้วเรือนี่
อ่า
เรือมันจะชื่อเรือนิพาเรือนาลิเรือวลัยพวกนี้
ครับ ครับ
ปู่เป็นกัปตัน
อ่าคุณพ่อผมย้อนอีกทีนึงตอนนั้นคุณพ่ออายุเท่าไหร่นะ
ประมาณ3 ขวบกว่า
3 ขวบกว่าอ้าวแล้วจะจำความได้เหรอ
ได้จำได้
มั่นใจเลยว่าจำได้ว่าไปหากราบหลวงตาพริ้งแน่นอน
ได้ ไป ทำไมก็ผมนอนอยู่ใต้ในกระทงเรือเรือจ้างฝนตกอะ
อ่า อ่าอ๋อ
แล้วก็หลวงตาพริ้งแล้วตอนหลังเราก็ยังพอโตขึ้นเราก็ยังไปมาอยู่
แล้วตอนโตขึ้นหมายถึงว่าจนคุณพ่ออายุเท่าไหร่หลวงตาพริ้งถึงเสียครับ
ตอนนั้นก็สักประมาณ10 กว่าขวบ
10 กว่าขวบหลวงตาพริ้งถึงจะเสียแต่ระหว่างนั้นก็คือไปมาหาสู่กราบหลวงตาพริ้งตลอด
ครับ ไป ฮะเพราะ ว่าเกิดสงครามก็ว่าท่านจะต้องเสกพริกไทยให้ไง
อ่า
ให้กิน
ให้กินเพื่อเสกพิไทยให้ทานเพื่อ
เพื่อไม่ให้กลัวไง
อ๋อให้จิตใจฮึกเหิม
อ่า
เป็นขวัญกำลังใจในการต่อสู้ในสงครามโลกตอนนั้นครั้งที่สอง
อ่า อ่า ครับแล้วก็ได้พระท่านมาองค์หนึ่ง
อ๋อได้พระหลวงตาพริ้งเป็นพิมพ์อะไรครับ
ครับเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ยังอยู่บนนี้พิมพ์